ได้ยินข่าวอยู่
มันจะหาย
ว่า
หาย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มีพญา
แน่มัน แน่โคตรเอื้อง แต่เกี่มันเดียวแดกเดียวเออผมบ่เห็นหงทายบางเตทายบางเลขบาง เปลี่ยนหาบาง
มกราคมนี้ ดูทีวีกด สามจุดสาม ดูมือถือกด
เออเปลี่ยนหาบางตัวเลข ขอเลขขอเบอร์
คือหอมบานจ้ะ
แต่เกี่มันเป็นตัวเลขมันใหญ่ลม บางบางเด้อบางเอาขึ้นน้ำเทิงเดี๋ยวดิ บางตัวเลขบางไม่บอ
มันบ่ขึ้น
มันเป็นท้องได้ทั้งไหน มันในท้องเอื้องเอื้อตับเอื้อง คนว่ามันขับมาโคตรเขาว่าเฮ็ดจะจืดแรง
สนับสนุนโดยดีคอเจนบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวด
เออบางคักบาง
พาราเซตามอลและคอเฟนิลามีไมเอต
มันเป็นตัวคาถาบอกว่ามันเป็นตัวแนวอะไร
ค่าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม เครื่องดื่มเย็นๆแก้ขวดผสมน้ำผึ้ง
เปลี่ยนหาบาง
กูด
มันเป็นบานบ่
โอ้ยคูดอึ่งมันอยู่ในท้องอึ่งไง เอามาต้มบานมา ใบกิน มันขู่อยู่ในท้องมัน
เขาเอิ้นหยังก็
คูด
ขุดอึ่งมันเป็นจังไดขุดอึ่ง
แล้วแล้วมันอยู่ในท้องมัน
เป็นอีหยัง
นั่นแหละก็จะให้เอาเอาเอาตัวนี้ หนึ่ง ขั้นไปเหี่ยวไปเสียยาจะอันยาจะเอาโปงไว้
เขาต้องเอาไปเก็บใบน้ำโตซั่นบ่
เออบ่ให้ บ่ให้ถือขี่ถือเหี่ยว
นี่บ่
เขารับเออเขารับไปจักหน่อย บัดสิไปย่อมือใส่หัว
ค้าขาย
ให้มันไม่โยกไปให้มันลูกหลาน
บานดอกหัวบาน
เออโมเดลาพญา ให้มันเห็นมารอดแล้วว่าม่อนหวานนั่น โบราณ มันมันเข้าใจมาก มันมาอยู่นี่เบิดถือไปร่วมกันมันมาอยู่นี่ ย่อมือใส่หัวเด้อ มันมันมีตัวเลขบ่นี่
บ่
เนี่ยบ่เห็นบ่บ่เห็น
มันเป็นตัวคาถาบอกเขาว่าตัวแนวไร
บ่มี
บ่มี
มันเป็นท้องได้ทั้งในฟุย่างไฟเรื่องเมาเมาทั้งใน กูก็เงือดโจมันเป็นท้อง
มาเอาของดีนำนำ พ่อใหญ่ครับ
มันจะไปย่อมือเอาเอาใจกระเจ็บ เอาใจผาแพ้ม่อน
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
บานโบราณพี่น้องบานโบราณ
ย่อ
มาเอาน้ำพญางา
ย่อมือใจหัว
วันเด็กที่สดชื่นสดทำให้เกิดการเรียนรู้ได้
เราใช้กรอบได้
นี่ล่ะมันคือจังหอม
เอาตัวคัดนั่นนะตัวหวีตัวมันม่อนเลย
ดีไหมให้ยัง
เอากำเขากำเขานั่นล้มทั้งหลังมือเบิ้ง
อ้าวมันคือหอมนะหลัง
สอดบ่
ซอด
นั่นล่ะ
อ้าวพี่น้อง
สอดแม่นบ่
ซอด
เออมันมันหอมอยู่พี่แม่นบ่ล่ะ
อ้าวมันคือหอมอยู่เหี้ย เบิ่งพี่น้อง
เอาไปตั้งเอาไปเบิดทั้งยังเอามันน่ะนะเอาทั้งห่อเอา
พบพ่อใหญ่เพิ่นเอาอันบานหอมบาน
ไม่ได้บีเด้อ
มันคือหอมทั้งนี้
อย่าไปบีได้เฮ้ยเห็นว่าเนี่ย เนี่ยเราของแท้ คำว่ามันลูกเป็นหลานจะมองไว้
อ้าวแปลกคนคิงลูกพี่น้องเบิ่งนี่นะ
บ่ได้กูเลย
บานเนี่ยเอาเอาใส่หน้ามือเพิ่นว่ามาดมหลังหลังมือเนี่ย อ้าว แบบหอม
อย่าไป เสียแดดจะร้อนมันก็มาแย่งเด้อ เขาหาเงินเขาไปหาเงิน
อ้าวมันคือหอมข้างหลัง
อย่า
<laughs> เออแปลกดีแปลกแปลกแปลกพี่น้องเบิ่งคนคนคิงลูกเบิ่งเนี่ย
สอดพูดเลยแล้ว
เนี่ย
เอาใส่ถุงไม่ถุงอยู่บ่ อันนี้เอามานั่น ที่หลายมัน
อ้าวโอ้ นี่คือตำนานพี่น้อง
เอาใส่ผ้าแพร่เนี่ยนี่
ตำนานนี่เพิ่ง นี่
เอาใส่กระเป๋า
พญางาครับ พ่อใหญ่
เดี๋ยวมันเขาจะดักเอา นี่ห่อแล้วดิ
เพิ่นให้ของดีมาหวานเสน่ห์จันทร์หวานโบราณโบราณครับ
ลีลาของแท้ เอามานับขาเราเอามานับขาเราเป็นปู
ท่านบอกจริงๆสังคมเปิดกว้างมากขึ้นโลกเปิดกว้างมันก็มีการพัฒนาตรงนี้มากขึ้นมันจะมีน้อยลงแต่ว่าท่านบอกท่านเคยอ่านหนังสือนักการเมืองหญิงทั่วโลกจะถูกบูลลี่อย่างเช่นว่าเราแต่งตัวยังไง
ปูโบเราอยู่จริงมันจะเรียบเลย อย่าไปอย่าไปเห็นว่ามันแนวเดี๋ยวจะไปหลมเลยเด้อ
ชุดอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะถูกบูลลี่ไม่เหมือนผู้ชายที่ใส่อยู่ชุดเดียว
มันมันมันคือทะลุ
สอดพูดเลย
มันคือทะลุหลังมือ เรื่องของแท้ของแท้
เรามากูบ้าง
เอา
เราเกียกล้มบ้างพ่อพันประจัน บูชาเราเราก็ให้เรื่อยๆบูชาเอา
ยังกูโว้มาเก็บบุญชนี
เอาว่าเรามาผูกไว้หัวเราให้หัวนึง
เพิ่นเอิ้นบ้านหยัง
ม่อนม่อนแถวข้ามนั้นก็ ซักได้เว้ย บักเดะ
จังหวะจังหวะมันห้ามปึกเลี้ยมันต้น <laughs> จังหวะมันห้ามหลาย
กูก็ไปบอกกับเรา ไม่ให้ดูให้ร้านจะไปยัง เรามาเที่ยวเล่าขาจะเข้าเวียดนามบน
โอ้ของพ่อใหญ่บ่
สมสมัยเวียดนามบางที่เรามา
เพราะไงอัน บุญทลี
เราจากมันเขาอีหยัง
ก็เป็นเวียดนามจะข้าวไป
โอโตเอเต เราบ่อยากได้ปืนเขา อากาศก็ใจ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเจ้าด้านเจ้าหัวเจ้าขา เนี่ยบอกเขา
อืม
บอกเนี่ยบอกเขาว่าแม่อยู่หัน
อืม
จะบักห้าหำว่า หวานอีหยังดอก หวานพ่อโมแมนไปขวางคือหำบักตาล กูก็รอให้กูเจ้าลอยนั่ง
หวาน
กูมาใส่ เราหนมเราสมแล้วจีเด็กไหนจีอะไร หวานบักเนี่ยบอกเขาก็ใส่หัน ข้าเนี่ยกูก็มาตากแดดก็เอามาเขาคอไปแขน
อืม
บอกโทษเลยเนี่ย
ฟังเขายิ่งบ่เขาเอามาไว้
ลูกรักกินบัด
หนูหนูก็เคยไปใช้หนู
หนูเอาไว้
หนู
หนู
อืม
เอาไว้หิ้งบ่
มันกินฟันบ่เขา
อืมเอาไว้
เอาไว้
ว่าซั่น
ห้าง
เอาไว้ห้างเอาไว้หิ้งพระ
เอาไว้เอาไว้หิ้งพระหนูเอาหนีเบิดมาสั่ง ว่าเอาให้หมากินร่องยิ่งหมาเบิ่งหุ่นว่า มันบ่แม่นที่เอาไว้หนูเอาหนีเบิด
แต่คือบ้านตั้งแต่เดี๋ยวเราจะปากจะเตียนเฉย ยาวมาลำบ่พนอนบ่ได้ว่า
อืม
บางคนที่ไป เฮ็ดงานก็ย่อมือจะสาธุบ่ก็หาเงินหาของ ให้โชคให้มาเด้อท่าน บ่มาของแหลมได้ดีดี
ได้ของดีพี่น้องได้ของดี
กูกูมันเหมือนก็ได้เอาน้ำระเบ้าหลงมา เอามาแทนไปเอาหายแล้วขอเมื่อผม เมื่ออุบล เพราะของแท้จอดรถ กี่แก่แก่เลย เราใส่แบบห่วย
แม่นเด้อเด้
เราสิเริ่มลูกเริ่มร้านได้แนวเดี๋ยวว่าใส่ อัน ลูกร้านแหงมากว่าแต่ คันมันสอดมันดีของของบ่
เพิ่น
หัว บางครั้งบางครั้งเป็น ผี เมื่อนั่น จะคำ สิบห้าคำแล้ว เราอาจโทร โทรศัพท์ว่า โอ้ย มันห้องไปน้ำพระด้านเห็นนาสราธรรมพระนะ
อืม
ว่านางเทวดาคือหอดผู้ร้ายแล้วว่า คือไห้คือห้องแต่เราบอกเราเอาโทรศัพท์ พวกอีแสงอีเนี่ยอัดมาอยู่ตัว บ่มีเลยว่าจัดเย็น ไอ้มนท่าน พอมนท่านน่ะบ่ต้องขี่ต้องเจ้า พอใหญ่ท้อง ท้องค่ายตัวไอ้มนท่าน แต่ยินเสียงกันนั่นแล้วเราไม่ได้ว่า
คือเขาอ้างว่าเขา
<coughs> ของอยู่ผู้
ที่มากันประมาณสามสิบคน
ไปเฮ็ดให้สมัยอยู่ผู้
เขาปฏิเสธไม่ไปส่ง
เอาหำไปปัว
ที่ผู้โดยสารต้องการ
กินป่วยเอาไปปัว
อย่าไปเยี่ยมคัดขาดิอันนั้นอย่าไปเยี่ยมมันมันใจบ่ดีเอาตัวนี้ใส่เอา
หลังจากนั้น เกิดการปะทะ
มัน จำเริญมันพาไป
ผู้โดยสารทำร้ายตัวเองก่อนก็เลยชักมีดออกมาป้องกันตัว
แล้วก็บังเอิญไปโดน